ตึ๊บ
เอาเมน เพื่อนเลย
อยู่ซอกส่วนบ่ได้ เปิดแล้ว ร้านเปิดแล้ว เรียนแล้วเรียนแล้ว เขาเรียนออกไปลุมพุ่น ต้ม ตอนหับสู่ YouTube Channel สายน้ำโสย มื้อนี้เขาสิพามาเบิ่ง ทางตั้งแต่ ลานสากลน้ำโสยลงไปหาน้ำเมียวตลาดน้ำเมียว เอ๊ะตอนนี้เขากำลังถ่าลานเปิด เขาสิลงไปขายเครื่อง ขายฝักขายนอขายเครื่องปลา อันนี้มันแตงเอาลงไปให้แม่ขาย เปิดแล้ว ร้านเปิดแล้ว เรียนแล้วเรียนแล้ว เขาเรียนออกไปลุมพุ่น คนลงไปก่อนรถยังสั้นลงไปไหล2747 ลองเปิดดูป่ะวะเปิดดู คนทาลงไปขายเครื่อง ยับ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 รถไปไกลๆ จึงสิเลยลงก่อน ยังท่านได้ซื้อปี รถจักร ปีนึง5,000ที่ปีรถจักร โอ้
เอาเหอะมันก่อนจะลงกวนขันละน้ำ โอ้แม่ว่านี่5,000ดอกเจนปีนี่แหละเนาะ
เขาให้ขายปีรถ เว็บปีศาจ อันนี้จะเป็นลานสากลน้ำโสยลานอยู่ทางลาว ลงไปหลุมก็มีลานทางเวียดอีก ถ้าเขาขายปีเขายังบ่ทันขายปีด้วย ว่าลานนี่เขาต้องให้อยู่ เด้อ ไอ้อันนี้ลานเวียด หัวขามน้ำโสยตัวนี้ สายน้ำตัว ซื้อสองเขาก็มาจากสายน้ำตัวนี้แหละ ปิดกองไปก่อนวันนี้เข้าไปไทยเลย ขอปิดดีกว่า วันเข้าไปไทยเลย เขาสิด่าเอา ลานแหละ ตัวนี้เขารีดไปถึงแล้วสามารถขี่อยู่หลุมไหล แต่ตัวนี้ได้อยู่เลย แต่เขารีดอยู่ถึงหลายขี่ตัวนี้ได้ ออกมาทายบ่บัดนี้ แป้ง ไอ้ยา ของเขาทายอยู่ติ ฟ้าที่อ่านไทยแต่บ่ละทาย เฮ็ดเด้อ ทายอยู่ ทายอยู่ คนยาว คนยังบ่หลายหรอกจอบสวยนี่คนจึงหลายตอนนี้ยังเศร้า ยังเศร้าคนก็เลยยังบ่ทันมา เวียดก็ยังบ่ทันมาลาวก็ยังบ่ทันมา มีแต่คนมาขายเครื่อง ข่าวมาเด้ ฮอดตลาดลาวเลย ตลาดคนลาวมาขายเครื่อง หาลูกคนมาเอียดเอียดเอียด ข้าวจีข้าวจี ใส่เอ็มมาขายอยู่ไส ຈອດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ตะลวง โตกรวง หัวไปใส่ ใส่ ใส่ คล้ายๆ ถือใส่ ให้เข้าไปทางใน เอารถเข้าไปทางใน เข้าไปทางใน ตึ๊ด อยู่ซอกสวนบ่ได้ จอดหน่อยหนึ่งก่อน เอาไปเอา ไปเลย เลย ไปตั้งนานนี่ ລົດກໍໄປເລີຍເລີຍ. ຄົນກໍມີ ລົດກໍໄປ. ທີ່ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຄົນຍັງບໍ່ຫຼາຍເລີຍ ຖ່າຍຍັງເຊົ້າຫວາ ເວລົດ. ແຕ່ກໍປັ່ນເອົາ.
ຍັງໄປແຊໄປເລີຍ.
ສົ່ງເຄື່ອງລຽບຮ້ອຍ. ບາງຄົນເຂົາຍ່າງກັນຍັງບໍ່ທັນລົງຫົວ ໄປເບິ່ງກັນຢູ່ວ່າ ປ້ຳນ້ຳມັນ ໂຕນີ້ເປັນຮ້ານຄ້າ ຍັງບໍ່ທັນເປີດ ມື້ເຊົ້າພຸ້ນຫວາ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ຍັງຢູ່ເຕັມ ເຕັມບໍ່ ຫຼືວ່າເຂົາລົງມາຫຼາຍຫຍັງ?